หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง สงครามโลกครั้งที่ 3เมืองไทยจะเป็นมหาเศรษฐี หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำเล่าให้ฟัง เรื่อง สงครามโลกครั้งที่ 3เมืองไทยจะเป็นมหาเศรษฐี ตอนนี้ขอพูดถึงตอนที่ไทย จะเป็นมหาเศรษฐี ถ้าสงครามโลกเกิดขึ้น ท่านทั้งหลายคิดออกหรือยัง ว่าสงครามโลกเกิดขึ้น และมันก็ไม่ได้เกิดกับประเทศไทยโดยตรง มันเกิดภายนอกประเทศ นอกเขตของไทย เป็นอันว่าลูกปืนก็ไม่มาถึงประเทศไทย เครื่องบินก็ไม่มาถึงประเทศไทย แต่ต้องระวังจรวด เรื่องจรวดนี่ต้องระวังกันหน่อย เพราะจรวดมันมาจากใต้น้ำได้ มันยิงทางไกลได้ ถ้ามันจะเกิดขึ้นบ้าง ก็เป็นขนาดย่อมๆตามจุดต่างๆ เป็นจุดเล็กๆ อาจจะโผล่จุดนี้บ้างจุดนั้นบ้าง เป็นการทำให้รวน กำลังของทหารรวน แล้วจะตั้งกลุ่มขึ้นบางจุด เป็นกลุ่มใหญ่หน่อย ก็ไม่มีอะไรน่าหนักใจ ก็รวมความว่าสงครามโลก ไม่มีเรื่องหนักใจ ในเรื่องการตายของเรา เรื่องรังสีของวิทยาศาสตร์ รังสีต่างๆไม่ต้องวิตกกังวล ขอยืนยันว่า บุคคลที่นับถือพระพุทธเจ้าจะไม่ตายเพราะรังสีต่างๆ ตามที่บอกแล้ว ทีนี้ความร่ำรวยอะไร มันจะเกิดขึ้นบ้าง ประการแรก ขอบอกเรื่องว่าน้ำมันจะเป็นเหตุให้รวย เพราะว่าทุกประเทศต้องใช้น้ำมัน และอีกประการหนึ่ง นั่นก็คือว่าถ้าสงครามโลกเกิดขึ้นจริงๆ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้าสงครามโลกโดยตรง แต่ว่าทหารของประเทศบางประเทศจะต้องยกเข้ามาตั้งในจุดใดจุดหนึ่งของประเทศไทย เวลานั้นเราก็ขายน้ำมันให้เขา เราก็รวย ถ้ามีกองทหารอื่นเข้ามามันก็จะดีหรือไม่ดี นี่ก็เป็นเรื่องของการเมือง แต่มีความจำเป็นเกิดขึ้นก็ต้องยอมรับ ถ้ามีการยอมรับรายได้ต่างๆของประชาชนก็เกิดขึ้น ทีนี้รัศมีสงคราม ในเมื่อมันไม่ถึงประเทศไทย เราก็ไม่มีความลำบาก บรรดาท่านที่ทำนาทั้งหลาย ท่านที่มีนาอย่าเพิ่งขายนา ในราคาแพงมากนัก คือขายก็ขายเถอะ แต่อย่าขายให้มันหมด ก็มีคนหลายคนบอกว่า มีที่ 20 ไร่บ้าง 30 ไร่บ้าง 50 ไร่บ้าง 100 ไร่บ้าง อยากจะขาย ขายได้ไร่ละเป็นล้าน นี่ก็เห็นใจเหมือนกัน ความจริงเงินนับล้านเป็นของหายากก็เห็นใจ เขาอาจจะตั้งตัวอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ถ้าไม่ลืมตัว แต่ว่าบางท่านที่ไม่มีโอกาสจะขายนาของท่านได้ นาของท่านอยู่ไกลที่เจริญ อยู่ไกลแม่น้ำไกลถนน ถ้าเขาจะซื้อก็ซื้อราคาถูก ท่านก็ไม่อยากจะขาย ท่านจะขายราคาแพง ในที่สุดก็ไม่มีโอกาสจะขาย ในเมื่อเวลานี้ไม่มีโอกาสจะขาย ท่านอาจจะเสียดาย ว่าที่นาของเราไม่ได้ขาย เราไม่รวย แต่ถ้าว่าสงครามโลกเกิดขึ้นจริงๆ ท่านจะดีใจ เพราะนาท่านไม่ได้ขาย ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะข้าวของท่านที่ออกมาราคามันแพง มันจะขายดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะแพงกันหมด ดูสงครามโลกครั้งที่สอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันหายาก ยิ่งเขายิ่งรบกัน โอกาสที่เขาจะทำมันก็มีน้อย เขาต้องใช้เวลารบกันมากขึ้น ทีนี้เราก็ขายได้ดี มาส่วนด้านของอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมก็มีมาก แต่ว่าอุตสาหกรรมก็ต้องระวังโรงงาน โรงงานต่างๆต้องระวังระเบิดภาคพื้นดิน ไม่ใช่ระเบิดจากอากาศ ระเบิดภาคพื้นดินจะอาละวาด ถ้าจะถามว่าหาทางป้องกันอย่างไร นี่เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร หรือท่านเจ้าของโรงงาน ด้านพุทธศาสนาก็มี บอกไม่ได้ จะบอกได้อย่างไร ว่าเรานับถือพระพุทธเจ้า ท่านกันหรือเปล่าล่ะ ถ้านับถือเท่ากัน ก็เอาของที่ท่านให้ไว้ ท่านให้ไว้นั่นก็คือความดี ของดีถ้ามีไว้ ในรัศมีนั้น จะไม่มีอันตรายจากภัยระเบิด และภัยโจมตีต่างๆจะไม่เกิดขึ้น เหมือนกับสมัยที่ผกค.ในที่ต่างๆเคยถูกโจมตี และเจ้าของสถานที่นั้น เจ้าหน้าที่ไหนที่นั้น เกิดมีความเคารพพระพุทธเจ้าขึ้นมา มีของอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นสัญลักษณ์แสดงไว้เป็นเขต ในเขตนั้นปรากฏว่า ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาไม่เคยถูกโจมตี หรือข้าศึกยิงเข้ามา ก็ไม่เข้าสถานที่ตรงหน้าไม่เข้าฐาน เป็นอันว่าทหารในเขตนั้นก็ปลอดภัย ข้อนี้เป็นสัญลักษณ์แสดงให้เห็นว่า ถ้าเรานับถือพระพุทธศาสนาจริง และยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าจริง สิ่งใดที่ท่านให้ไว้ สิ่งนั้นเราควรเคารพด้วยความจริงใจ แล้วทุกท่านจะปลอดภัยจากสงครามโลกครั้งที่3นี้ ทีนี้ถ้าโรงงานต่างๆมีความเคารพพระพุทธเจ้า ด้วยความจริงใจจริงๆ โรงงานนั้นๆ จะพ้นอันตรายจากระเบิด และการทำอันตรายต่างๆจากสรรพาวุธ จะไม่เกิดขึ้นกับโรงงานนั้น โรงงานนั้นในเมื่อผลิตของได้ก็จะขายดีรวย เขารบกันเขาไม่มีเวลาทำ เรามีเวลาทำเพราะเราไม่ต้องรบ เขาต้องสูญต้องเสียเงินเพื่อการรบ การรบต้องใช้เงินมาก เราไม่ต้องสูญเสียเงินเพราะการรบ เราก็ขายของเราไป ในเมื่อของมันขาดราคาก็แพง ในเมื่อขายของได้ราคาแพง รัฐบาลก็ได้ภาษีอากรมากขึ้น ประเทศก็รวย คนในประเทศก็รวย ในพูดถึงความร่ำรวย ที่ไทยจะเป็นมหาเศรษฐีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้ำมันตามจุดต่างๆที่บริษัทเขาเจาะไว้ เขาบอกว่า มันไม่พอใช้ มันก็จะปรากฏขึ้น เพราะเราไม่มีโอกาสซื้อน้ำมันจากต่างประเทศ ถ้าน้ำมันต่างประเทศจะซื้อได้ยาก ราคาแพงอันนี้เขาจะดึงขึ้นมาใช้ ราคาเหมือนราคาต่างประเทศ อย่างนี้อุตสาหกรรมของเราก็จะรวยไม่ได้ ถ้าบังเอิญคนไทย อย่างที่ฝาง ใช้หัวเจาะลึกๆ หัวเจาะยาวๆ เจาะลงไปลึกๆ แต่ตามหลักนักวิชาการเขามีอยู่ อาตมาก็ไม่ได้ค้านตามนั้นนะ ลองเจาะดู ตามที่ดร.สรรพศาสตร์ ท่านพูด ดร.สรรพศาสตร์ท่านบอกว่า ที่ใดก็ตามเจาะลงไปมันจะมีน้ำมัน แต่ว่าผิวดินมันจะลึก จะตื้นกว่ากันนั้นอีกอย่างหนึ่งต่างหาก เท่าที่เขาเจาะเวลานี้ ยังไม่ถึงขุนน้ำมันจริงๆ มันไปถึงต่อมเล็กๆ บนหลังถังของน้ำมัน ยังไม่ถึงขุมน้ำมันแท้ ถ้าใช้หัวเจาะประมาณ6 กิโลเมตร อย่างอังกฤษเจาะอย่างนี้ไม่ต้องใช้กี่บ่อ เพียงแค่10 บ่อ ดึงกันวันไม่รู้จักเท่าไหร่ เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักหมด เราใช้ประมาณ30 เท่า หรือ300 เท่าของเวลานี้ สัก 1,000 ปีมันก็ไม่หมด เพราะมันเป็นทะเลใหญ่ ดร.สรรพศาสตร์ท่านพูดอย่างนี้นะ ถ้าบังเอิญคนไทยของเราดึงขึ้นมาได้เอง เราก็กดราคาน้ำมันให้ต่ำลงไป อย่างแพงที่สุดก็เท่ากับราคาน้ำมันในปัจจุบัน รักษาราคาน้ำมันไว้ ต่างประเทศเขาต้องซื้อแพง เราถูก อุตสาหกรรมของเราก็มีราคาถูก ขายก็ได้กำไร กำไรก็จะมีมาก กำไรจากอุตสาหกรรมด้วย กำไรจากเกษตรกรรมด้วย กำไรจากน้ำมันด้วย และก็จะมีกำไรมากมาย ประเทศไทยก็จะเป็นมหาเศรษฐี ทีนี้ต่อไปมันก็มีเวลาเหลือ บรรดาท่านพุทธบริษัทก็มาคุยกันว่า ถ้าสงครามโลกไม่เกิดจะว่าอย่างไร ก็ต้องตอบว่าถ้าสงครามโลกไม่เกิดก็เป็นของดีสิ แต่ว่าท่านด็อกเตอร์สรรพศาสตร์ นี่ก็เช่นเดียวกันท่านบอกเขาไม่เรียกสงครามโลก เขาเรียกสงครามใหญ่ มันเป็นสงครามใหญ่ไม่ใช่สงครามโลก ก็เป็นอันว่าถึงแม้จะเป็นสงครามโลกก็ตาม สงครามใหญ่ก็ตาม ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเราก็เอาบทเรียน จากสงครามโลกครั้งที่สองมาใช้กัน อันดับหนึ่ง ผ้าในสมัยนั้นหาคนนุ่งผ้าดีได้ยาก ส่วนมากก็จะมีคนนุ่งผ้าขาดขาด เพราะเวลานั้นโรงงานทำผ้าของเรายังมีน้อย แต่เวลานี้โรงงานทำผ้าของเรามีมาก แต่ก็ไม่แน่นอนนัก BOMB บางทีระเบิดเพลิง จะเกิดจากภาคพื้นดินก็ได้ ถ้าระเบิดเพลิงจากภาคพื้นดินเกิดกับโรงงาน โรงงานทำผ้าของเราก็จะสลายตัว ผ้าก็จะน้อย อันดับแรกเตรียมผ้าไว้ก่อน อันดับที่สองเตรียมพื้นดินไว้ ถ้ามีอยู่บ้างไม่มากไม่น้อย ก็อย่าเพิ่งรีบขายเกินไป ถ้าได้กำไรมากๆเพียงล้านๆ ก็ไม่ว่าอะไรขายเถอะ แล้วเก็บเงินไว้ให้ดี อย่าใช้ให้มันหมดตัว จงคิดว่าถ้ามันหมดตัวแล้ว เราไม่มีทางจะหาที่ดินมาขายได้ใหม่ ประการที่สองก็เตรียมเนื้อ เตรียมกาย เตรียมใจ เตรียมใจไว้นึกถึงความจริง ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ว่าโลกเต็มไปด้วยความทุกข์ โลกไม่มีความสุข โลกเป็นอนิจจัง หาความเที่ยงไม่ได้ ในเมื่อมันเป็นอนิจจัง มันก็เป็นความทุกข์ในที่สุด ก็เป็นอนัตตาตายหมด ถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร ความจริงเป็นอย่างนั้น ถ้าเรายอมรับก็ไม่เป็นไร ถ้าจิตยังไม่ยอมรับ มันก็มีความดิ้นรน มันก็มีความเร่าร้อน ถึงจะดิ้นรน จะเร่าร้อนขนาดไหนก็ตาม เราก็จะหนีไม่พ้น ในเมื่อหนีไม่พ้นเราก็ต้องทนสู้ ทนสู้กับภาวะสงคราม ทีนี้เราจะสู้กับใคร เราก็สู้กับตัวเราเองนั่นคือต้องใช้น้อย กินน้อย นอนมากๆ และตื่นไวๆ ใช้กำลังร่างกาย ทำการงานให้ดี ไอ้พูดอย่างนี้ก็พูดเรื่อยเฉอยไป เป็นอันว่าตามคำพยากรณ์ของดร.สรรพศาสตร์ ท่านบอกว่าประเทศไทยจะเป็นมหาเศรษฐี และคนไทยทุกคนจะเป็นมหาเศรษฐีไหม ก็ต้องขอตอบว่าคนไทยทุกคนไม่เป็นมหาเศรษฐีกันทุกคน แต่ว่าก็มีคนจำนวนมาก ก็จะเป็นลูกศิษย์ของมหาเศรษฐี คือเป็นคนงานของมหาเศรษฐี เราก็จะเป็นเศรษฐีเล็ก ในครอบครัวเล็กๆได้เหมือนกัน เอาล่ะ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ในตอนนี้ก็ขอสรุปว่า ขอบรรดาท่านพุทธบริษัท อย่าลืมองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์เตรียมตัวตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ว่าเราจะบูชาพระทุกวัน นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนหลับ ตื่นใหม่ๆนึกถึงพระพุทธเจ้าบูชาพระ บูชาพระ ถ้าว่าอย่างอื่นไม่ได้ก็ว่า นะโมตัสสะสามหน ด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้าจริง แล้วว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แค่นี้ก่อนหลับและตื่นใหม่ๆทุกวัน บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ทุกท่านจะปลอดภัยและจะมีความร่ำรวย เวลานี้ก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ท่านพุทธบริษัทศาสนิกชน ผู้รับฟังทุกๆท่านเทอญ